สวัสดีค่ะ อีฉันชื่อกิ่งแก้วเศรษฐนันท์ค่ะ ที่ได้มารู้จักกับโดกุดามินะคะ ก็เพราะว่ามี น้องสาวคนหนึ่ง เป็น upline อีฉันเอง คุณพวงเพชรคาวลึกค่ะ เข้ามาแนะนำตอนนั้น อีฉันก็ เจออุบัติเหตุค่ะ ขับรถมอเตอร์ไซค์ชนกับรถหกล้อ ลูกชายไส้แตก อีฉันขาหักไหล่หัก คุณหมอต้อง refer เข้าโรงพยาบาลยโสธรวันนั้นเป็นวันเสาร์นะคะอุบัติเหตุครั้งนั้น ทุกคนมองว่าอีฉันตายแน่นอนลูกตายลูกชายตายแน่นอน ก็ไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาลยโสธรนั้น คือน้องทันส่วนตัวอีฉันเอง refer ต่อถึงอุบลราชธานีนะคะ เพราะว่าอาการสาหัสมาก เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ค่ะ ที่ฉันเจอกับกับกับผลิตภัณฑ์โดกุดามินี่มันสุดยอดจริงๆนะคะนอนรักษาตัวเองอยู่ที่โรงพยาบาลอุบลประมาณ เดือนสองเดือนกว่าๆยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วก็ สามีเขาเขาบอกว่าไม่ไหวแล้วต้องย้ายโรงพยาบาลไปที่โรงพยาบาลเอกชนที่กรุงเทพค่ะเพื่อเพื่อจะจะดูแลเรากับลูกให้ให้ให้ ไม่ให้ตายว่างั้นเถอะเนาะเพราะว่าเป็นมากขาก็หักไหล่ก็หักอะไรหลายๆอย่างแล้วอีฉันก็ไม่ทราบหรอกว่าเขาทำอะไรกันเพียงแต่รู้ว่าตัวเองแย่มากนะคะหนึ่งปีเต็มๆที่รักษาอยู่โรงพยาบาลเอกชนกรุงเทพมหานครนะคะเดินไม่ได้ต้องใช้ไม้เท้าเดินเขาเรียก คุณเป๋ <laughs> หรือว่านางเป๋อะไรอย่างเงี้ยแล้วเผอิญหนึ่งปีนะคะยังเดินไม่ได้ก็ก็พ่อไม่สบายเขาก็เลยบอกเออกลับไปเฝ้าบ้านที่บ้านร้อยเอ็ดเถอะพอเดินได้แล้วก็ทำกายภาพบำบัดไปด้วยก็เลยสามีก็พากลับมาอยู่บ้านก็ยังใช้ไม้เท้าไปตลาดไปนู่นนี่นั่นเขาก็เรียกเยเป๋เยเป๋อะไรอย่างเงี้ยอีฉันชาตินี้กูต้องเดินไม่ได้แน่นอนเผอิญวันนั้นคุณเอ พวงเพชรคาวลึกเนี่ย ท่านมาหาที่บ้านมาดูอาการมาเยี่ยมว่าเออได้ยินข่าวว่านู่นนี่นั่นพี่ลุงเป็นยังไงบ้างก็เลยเอาโดกุดามินี่แหละมาเสนอให้ลองทานดู ตอนแรกอีฉันก็เออ มันจะได้หรือมันจะจริงหรืออะไรประมาณนี้มันจะวิเศษขนาดนั้นเลยเหรอมันมหัศจรรย์ขนาดนั้นเลยเหรอเขาบอกพี่ลุง ถ้าเกิดพี่ลุงเป็นสมาชิกเนี่ยสองขวดเล็กๆเนี่ยขายแค่ห้าร้อยบาทเนี่ยโอเคไหมพอดีแม่ก็แก่ๆเขาเป็นโรคภูมิแพ้อยู่อีฉันก็เลยบอกเออคนละขวดกับแม่พอดีมีเงินอยู่ห้าร้อยบาท <laughs> ก็เลยจกให้เข้าไปเลยก็โอเค กินวันสองวันแรกปวดมากเหมือนขาจะหลุดออกจากกันเลยอะไรประมาณนี้ค่ะอีฉันก็รู้สึก คุณเอ๊โทรหาทำไมมันเป็นอย่างนี้มันปวดมากเออทนเอาทนเอาไม่เกินอาทิตย์หนึ่งอันนี้เรื่องจริงค่ะอาทิตย์หนึ่งอีฉันหายปวดแล้วก็รู้สึกดีขึ้นมา แล้วก็ไปที่โรงพยาบาลเลยไปหาหมอเขานัดไปทำกายภาพบำบัด ก็โยนไม้เท้าทิ้งเลย เออพยาบาลว่าเฮ้ยทำอย่างนั้นได้ยังไงเดี๋ยวก็นู่นนี่นั่นหรอกเออคุณหมอฉันเดินได้จริงๆนะฉันขอคืนไม้เท้าก็เขางงเจ้าไปเห็ดอีหยังมากไม่ใหญ่นี่เออมันสุดยอดมากค่ะโดกูดังต้องขอบคุณโดกุดามิจริงๆค่ะขอบคุณมากค่ะ